สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับวันนี้ก็ วิ่งออกกำลังกายครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม รับชมบรรยากาศครับ วันนี้ก็ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับผมวันนี้ก็บรรยากาศดีมากครับค่อนข้างไม่ร้อนครับท่านผู้ชมเพราะว่า เมื่อวานนะครับเออไม่ใช่เมื่อเช้าครับผมฝนก็ ตกครับ ตกแบบไม่แรงครับผม โอเคครับผมไปเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมด้านหน้าครับ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ครับเขาก็ได้ ไถไร่ครับถอนมันเสร็จแล้วก็ไถไร่ครับเตรียมตัวจะปลูก อีกชุดหนึ่งครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นร่องน้ำครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมในเดินรับชมเนาะบรรยากาศตอนเย็นครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ได้ไถ ไร่เป็นที่เรียบร้อยครับผม เตรียมตัวจะปลูกมันครับเพราะว่า ฝนก็อาจจะ ตกเมื่อวานครับ ตกเมื่อวานครับตกแรงครับ แต่ตอนเช้าครับ ก็ ตกเป็น ลินๆครับท่านผู้ชม ครับ เมื่อวานครับผมก็ไปถ่ายรีสอร์ทร้างครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆครับผมเดี๋ยวผมจะจะไปถ่ายรีสอร์ทอีกที่หนึ่งครับผม ผมฝากติดตามรับชมกันเลยครับ วันนี้เราก็ ไม่มีเวลาครับผมพอดีก็ เลิกงานมา ปั๊บก็วิ่งออกกำลังกายครับผมก็ นี่ครับก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับกับบรรยากาศ ยามเย็นครับ อากาศดีมากครับ ครับ ร่มรื่นมากเลย ก็เวลาห้าโมงสี่สิบหกนาทีครับผม ครับถ่ายบรรยากาศครับจนเย็น ตอนนี้ก็เหลือมันครับ ถอนยังไม่หมดเลยเป็นมันแบบ ต้นมันน้อยครับเลยเขาก็ ไม่ได้ถอนครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศดีมากครับธรรมชาติดี ฝั่งน้นก็เป็น ภูเขาครับ ว่า ช่วงที่ฝนยังไม่ตกครับแล้งครับแล้งก็ ฝนตกเมื่อวานประมาณ สองครั้งครับผมก็ ต้นต้นไม้ก็ใบไม้ก็เริ่มเขียวเนาะ ว่ามันต้องการน้ำครับ เราก็พาเลาะ อากาศเย็นดีครับ จุดนี้ครับเขาก็เป็นที่ไถ ไร่เป็นเสร็จเรียบร้อยครับก็ ช่วงแรกครับปลูกข้าวโพดครับ ไม่รู้ครับปีนี้เขาเขาจะปลูกอะไรครับ ครับเพิ่งไถประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับท่านผู้ชม ครับ ผมก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ แต่ก่อนจุดนี้ก็เป็น ไร่มะม่วงเนาะนี่ครับ ก็หลายปีแล้วเนาะ ต้นมุงต้นมะม่วงครับตอนนี้เขาก็ อะไรมันก็เปลี่ยนใหม่เนาะก็ปลูกอย่างอื่นมั่งอะไรมั่งครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศดีมากครับสวยงามครับ ค่อนข้างอาจจะมืดไวหน่อยเนาะ เป็นที่ที่สวยงามครับ สวยงามมากเลย แต่ก่อนก็เป็นป่ามุงป่ามะม่วงหมดนะครับ ทุกที่ผมชี้เป็นป่ามะม่วงหมดเลย ตอนนี้เขาก็ ทำ ปลูกอะไรเงี้ยปลูก ปลูกมันมั่งปลูกข้าวโพดมั่งครับผมเลย มุงมะม่วงอาจจะสูญพันธุ์หมดครับ นี่จะมาเขาปลูกพวกมะม่วงมันมะม่วง เนี่ยฟ้าลั่นพวกอะไรครับผม แต่ก่อนก็เคยมาเก็บมากินกันครับที่ช่วงที่ ไปโรงเรียนครับก็เดินแวะมากิน ตอนนี้เป็น เขาลูกเล็กครับนี่ ช่วงนี้เขาจกลงจกดินท่านผู้ชม ลงขยะเต็มเลยครับ ลงขยงขยะ มีแต่ขยะ ขยะเข้ามาทิ้งกันครับ นี่อะไรรอยหลอกสายหลอกสายไฟ หลอกสายไฟ นี่ครับ เป็นที่ที่กว้างมากเลยครับ ปลูกมันปลูกข้าวโพดอย่างดีเลยท่านผู้ชมก็เป็นดินแดงครับ ดินแดง เขาไถช่วงมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย จำได้อยู่อาทิตย์ที่แล้ว ปลูกทั้งมันปลูกทั้งข้าวโพดมั่งอะไรมั่งครับ แล้วแต่ครับ เนาะแล้วแต่ ตอนนี้เขาก็ไถกันครับ ตอนนี้เขาเขาก็ปลูกมันที่กันครับท่านผู้ชม เพิ่งมาไถกันครับ ไม่รู้ว่าปีนี้เขาจะปลูกอะไรครับ ไปโอเคครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันเสาร์ตอนเย็นเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผมฝาก ลืมกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือน เพื่อรับคลิป ชมใหม่ๆครับผมเดี๋ยววันไหนว่างครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำรีสอร์ทร้างครับผม เดี๋ยวผมก็ จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ก็ฝากคลิปเมื่อวานครับผมรีสอร์ทร้างครับผม เออโอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย